เลยข้อสอบ netsat เดือนสิงหาคมปี หกเจ็ด ฉบับล่าสุดนะครับ ข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องเปอร์เซ็นต์โจทย์เนี่ยเขาบอกมาว่ามูลค่าเงินเนี่ยจะลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกปีนะครับ โดยที่มีเงินเริ่มต้นเนี่ย หนึ่งแสน บาทนะครับเขาก็เลยถามเลยว่าเมื่อผ่านไป สอง ปีเนี่ยเงินจะหายไปเท่าไหร่ครับน้องอ่ะพี่เหลิมข้อนี้คิดยังไงดีนะครับ ข้อนี้นะครับน้องก็ใช้สูตรเปอร์เซ็นต์ธรรมดาเลยครับน้องเวลาเราจะหาค่าอะไรก็ตามให้น้องเนี่ยเอาเปอร์เซ็นต์ไปเทียบกับสิ่งที่เราต้องการเปรียบเทียบเท่านั้นเอง น้องก็จะได้ค่าที่แท้จริงออกมานะครับซึ่งข้อนี้เนี่ยเขาบอกมาว่ามูลค่าเนี่ยจะลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ครับน้องทุกๆ ปี เพราะฉะนั้นตอนแรกเนี่ยมีอยู่ หนึ่งแสนถามว่าเอ้พี่เหลิมไอ้ที่ลดลงอ่ะลดลงเท่าไหร่น้องก็แค่เอา ห้าเปอร์เซ็นต์ครับน้องไปเทียบกับเท่าไหร่เทียบกับ หนึ่งแสนเท่านั้นเองน้องก็จะรู้ว่าเออมันลดลงไปกี่บาทนะครับซึ่งนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือ ห้า ส่วนร้อยนะครับของก็คือการอะไรการคูณนะครับเพราะฉะนั้นน้องก็จับไปคูณกับ หนึ่งแสนเท่านั้นเองอ่ะข้อนี้ก็ตัดศูนย์ธรรมดาเลย เพราะฉะนั้น ห้าคูณพันครับน้องก็เลยได้ ห้าพัน เพราะฉะนั้นนะครับน้องมูลค่าเนี่ยจะลดลงไป ห้าพัน บาทนั่นเองนะครับซึ่งประเด็นคือเอาพี่เหลิมงั้นปีต่อไปก็ลดลงไปอีก ห้าพัน ผิดนะครับน้องอันนี้ระมัดระวัง อันนี้นะครับน้องคือของปีแรกโอเคไหมแต่ของปีที่สองเนี่ยนะครับน้องน้องจะต้องอย่าลืมว่าไอ้ตอนที่มันลดลงเนี่ยนะครับมันจะลดลงเทียบกับเงินที่เหลือของปีก่อน เพราะฉะนั้นนะครับน้องมันจะไม่ได้เทียบกับ หนึ่งแสนละ เพราะว่านะครับตอนแรกน้องมีเงินอยู่ หนึ่งแสนนึกออกไหมแต่ว่าน้องเนี่ยมีมูลค่าลดลงไป ห้าพัน ดังนั้นมูลค่าของปีต่อไปจะเหลือแค่ เก้าหมื่นห้าพัน ครับน้อง เพราะฉะนั้นตัวนี้น้องจะต้องเทียบกับ เก้าหมื่นห้าพัน เนี่ยแหละ อันนี้เป็นสิ่งที่โจทย์ต้องใจมาหลอกเลย เพราะว่าแต่ละปีอ่ะมันเทียบไม่เท่ากันโอเคไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นนะครับน้องตัวนี้นะครับน้องก็จะได้ออกมาเป็น ห้า ส่วนร้อยแล้วก็จับไปคูณกับนะครับไอ้เก้าห้าศูนย์ศูนย์ ตัวนี้ครับน้องแล้วก็ตัดศูนย์นิดนึงอันนี้ต้องคิดเลขหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องตัวนี้จับ ห้า คูณกับ เก้าร้อยห้าสิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ทดสอง ห้า เก้า สี่สิบห้า บวกกับอีกสองเป็น สี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นปีนี้นะครับมูลค่าจะลดลงไป สี่พันเจ็ดร้อย ครับน้องอ่ะโดยประมาณ เพราะฉะนั้นถามว่าไอ้พี่เหลิมลดลงไปรวมเท่าไหร่นะครับก็อย่าลืมเอามารวมกันนะ เพราะฉะนั้น สอง อันนี้นะครับน้องรวมกันก็จะได้ เก้าพัน นะครับนะเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองครับน้องข้อนี้เฉลยตอบข้อ สอง นะครับเรื่องเปอร์เซ็นต์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าเก็บคะแนนครับน้องแต่ถามว่าออกเยอะไหมจริงๆไม่ได้ออกเยอะนะอ่าแต่ว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างง่ายครับน้อง แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากดูเฉลยเต็มๆนะครับอย่าลืมเข้าไปดูในไลฟ์นะครับที่พี่ไลฟ์ไว้ให้ สี่ ชั่วโมงนะครับตัวนั้นเนี่ยจะมีเฉลยครบแทบทุกข้อเลยครับน้องของข้อสอบ netsat เดือนสิงหาคมปี หกเจ็ด ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วย